ครับผมสวัสดีครับผม ผมถ่ายชวนชมไหมผมบอกจดเมื่อยไหม มันลืมเปิดกล้อง <laughs> ไม่ใช่ลืมลืมลืม ลืมกดเปิดเนี่ย หนักมากเลย ถ่ายคุยพูดกัน จบรายการนะไปแหม <laughs> เอาคลิปลง ไม่ได้กดถ่าย ผู้เฒ่าแล้วครับผมเฒ่าแล้วก็ได้เฒ่าแล้วก็เลยหลงหลงลืมลืม มาดูชมกัน ดูกล้องหน้านี่แหละจะดู อันนี้นะ เป็นหนวดปลาหมึกนะ ขายยากไหมกล้องหน้าหนวดปลาหมึกนะแถมมีไปหนึ่งกระสอบ กระสอบที่เลย อันนี้จะเป็นพญาเสือโคร่งนะเนี่ยนางพญาเสือโคร่งนะดัดแปลงมาจากอังกอร์นะ อันนี้ไม้ดัดแปลงจากอังกอร์ มีอยู่สองต้นเหลือสองต้นจะขายต้นนี้อีกต้นหนึ่งเก็บไว้กิ่งยังไม่ให้เยอะยังไม่ให้ใหญ่นะยังไม่ให้โตนะ เป็นไม้ทำใหม่ ทำให้ดอกออกเยอะๆอันนี้เป็นพญาเสือโคร่ง พญาเสือโคร่งกับอังกอร์ต่างกันไหมดูให้ดูนะนี่คือความแตกต่าง ดอกใหญ่เป็นอังกอร์ดอกเล็กจะเป็นพญาเสือโคร่งนั่นเราดูความแตกต่างนะ อันนี้ทำใหม่นะจะให้ต้นนี้เป็นอันนี้ต้น ต้นนี้นำเด้อ ต้นนี้นำ <laughs> ต้นนี้ด้วยอ่ะ พิตตี้ สามร้อยห้าสิบบาทสามต้นนี้ แพงไหมแพง สามร้อย เท่าไหร่ล่ะ สามร้อยสามสิบ สามต้นเอาไป กล่องเหลือสองใบสุดท้ายเหลือส่งได้อันนี้ไม่ซื้อไม่ขาย ไม่ซื้อไม่ขายนะอันนี้รากสวย ฐานสวย เทปนารากสวยฐานสวยตัวนี้ เมื่อคืนบอกว่าหกร้อย กำไรขาดทุนไม่รู้ถ้าไม่ถ้าไม่มีกำไรไม่ขายขายมีกำไรนะห้าร้อยเอาไป คู่นี้ อันนี้ก็ไปซื้อมาไม้เพชรบรรณาจะหมดแล้วที่สวนเจ้าของสวนไม่ได้ทำ เหลืออยู่ประมาณยี่สิบกว่าต้นเพราะว่าไม่ได้ ผสมเกสร ไปเอามานี่แต่เมื่อวาน เหลืออยู่ยี่สิบต้นที่สวน ถ้าหมดก็ รอบใหม่ก็อีกสองปีกว่าไม้จะโตได้แบบนี้เพราะไม้ต้องทำเป็นรุ่นเป็นรุ่นเพราะทางสวนเขาไม่ได้ทำเพราะว่า แกก็ ยุ่งกับงานอื่นอยู่ ห้าร้อย ต้นนี้อันนี้ของแท้ ถ้าหมดแล้วไม่ได้อันนี้เกสรทางเจ้าของสวนว่าแลบนะไม่ใช่ไม่แลบแต่ว่า บางดอกทำไมไม่แลบไม่รู้นะแลบจะช้ายังไงไม่รู้หรอก ทางสวนว่าต้นนี้ปั้นเอาไว้ให้ แบ่งความแบ่งกิ่งไว้ให้ เมื่อคืนว่าเก้าร้อยวันนี้แปดร้อย เนี่ยจะเป็นไม้สวยนะโคตรเนี่ยเป็นไม้ที่เตียงทำฟอร์มไว้ให้ แล้วกิ่งเพราะว่ากิ่งนี้จะเล็กกว่าเพื่อนแต่ว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวขยายเองขยายเอง นี่แปดร้อยนี่ เนี่ย นี่แปดร้อยเนี่ย สวย <laughs> บอกจดเมื่อยไหม เดี๋ยวจะได้ทำสายพันธุ์ไม้เหล่านี้ แก้ไขอะไรบ้างเพิ่มเติม เอาถ่ายให้ดูแป๊บๆนะ เมื่อกี้ผมไปทุ่งนาแล้ว กำลังโหลดคลิปมันหนาวไงว่าจะไป นั่งนอนพักมันว่าไม่นั่งหลักไปนั่นแหละ ทำอะไรบ้างที่ทุ่งนา กล้องหน้าดูได้ไหม คนถ่ายไม่เห็น มันเป็นลูกหมาไอเนี่ย เนี่ยเนี่ยไม้ยังไม่ได้เสียบที่เห็นตรงนี้เนี่ย รอ ถ้าให้ปุ๋ยก็เปลืองปุ๋ย ถ้ารอฝนตกมาแค่ครั้งเดียวไม้ตัวนี้ก็บึ๊บนะขึ้น แล้วผมก็จะเอามาเสียบบึ๊บ แล้วผมก็จะรวยปั๊บ <laughs> ไม่หรอกเอาแค่ได้กิน จะได้กินต่อวันก็โอ้ โอ้ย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  ทำ เนี่ย วันนั้นขายจะชมได้ ซื้อดินมาเลยตรงนี้ สองรถ ตรงนี้สี่รถ จะปลูกผัก ไอ้นั่นไปวิ่งไล่ไก่ จะปลูกผักจะปลูกผัก นะแปลงผักผมไม่ต้องห่วง สวย <laughs> เรื่องเก่า จะเอาไว้รับแปลงผักไหนล่ะเนี่ยพี่สาวให้เมล็ดพันธุ์ผักมา เอ้าพอเห็นเลยนี่ คนอันนี้คนแก่นะ โอเคพอแล้วขอบคุณทุกท่านด้วยขอบคุณที่มาเยี่ยมชมขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ